ส่งพัสดุไปต่างประเทศทำไมต้อง FastShip เพราะเรามี service ที่หลากหลาย สามารถส่งไปได้กว่า 200 ประเทศทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ค้า หรือคนที่ต้องการส่งของไปให้ญาติที่ต่างประเทศ จะแบบไหนก็ตอบโจทย์ลูกค้าได้อย่างทั่วถึง ว่าแต่จะมี service อะไรบ้าง และแต่ละ service จะดียังไง ไปดูกันเลยค่ะ ส่งพัสดุแบบ Express บริการส่งด่วนทันใจของถึงไวภายใน 3-5 วัน แถมบริการ repack ฟรี เข้ารับฟรี และที่สำคัญฟรีประกันพัสดุสูงสุดถึง 8,000 บาท สำหรับใครที่ต้องการให้ของถึงไวๆ แนะนำบริการนี้เลยค่ะ ส่งพัสดุแบบ standard บริการส่งแบบคุ้มๆ ราคาประหยัดเริ่มต้นเพียง 150 บาท แถมบริการเข้ารับฟรี และฟรีประกันพัสดุสูงสุดถึง 1,500 บาท ราคาค่าขนส่งก็สบายกระเป๋ามาก สำหรับใครที่ไม่รีบใช้ของ และต้องการส่งของแบบประหยัด แนะนำบริการนี้เลยค่ะ ส่งของกล่องใหญ่ราคาประหยัดน้ำหนักเยอะ แต่ไม่ว่าจะหนักแค่ไหนก็สบายหายห่วง ด้วยเรทราคาที่ดีที่สุด ส่งไปอเมริกาเริ่มต้นเพียง 320 บาท ส่งไปโซนยุโรปเริ่มต้นเพียง 270 บาท แถมยังมีบริการเข้ารับฟรีอีกด้วย ส่งเหมารวมภาษี บริการส่งพัสดุแบบเหมารวมภาษีทั่วยุโรป ไม่ว่าจะเป็นอาหารแห้ง เครื่องสำอาง หรือว่าอาหารเสริม ก็สามารถส่งได้แบบไม่ต้องกังวลอีกเลย ที่สำคัญจ่ายครั้งเดียวจบแบบไม่มีบวกเพิ่มแน่นอน และฟรีประกันพัสดุสูงสุดถึง 5,000 บาท ถ้าหากใครสนใจส่งสินค้าไปต่างประเทศ ก็สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำปรึกษาตลอดการขนส่ง แล้วมาส่งกันเยอะๆนะคะ มั่นใจได้เลยว่าของถึงไวปลอดภัยแน่นอน